ตอนนี้กำลังมีขบวนชานเมืองแม่กลองที่ สี่สามศูนย์หก นะครับ ตอนนี้กำลังมานะครับผม วันนี้มาแบบสายสั้นๆนะครับผม อ้าว อ๋อ มานี้มาสี่ลูก ขออภัย ตอนนี้เจ้าหนึ่งสองหกศูนย์กลับมาอีกแล้วนะครับ